สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ค่ะ แจ่วมะเขือเทศค่ะ กินคู่กับนึ่งปลานิลค่ะ จากคลิปที่แล้วมินทำนึ่งปลานิลไว้ แล้วมินติดเรื่องทำแจ่วมะเขือเทศไว้ค่ะ คลิปนี้มินอาจจะมาทำแจ่วมะเขือเทศให้ดูค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ พริกแดง พริกจินดาแดงนะคะ แบบสุกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ 3 ลูก แล้วก็หอมแดงประมาณ 6-7 หัวนะคะ แล้วก็มะนาว 2 ลูกค่ะ ล้างพริกแดง หอมแดง มะนาว ให้สะอาดแล้วค่ะ จากนั้นหั่นหอมแดงผ่าครึ่งอะค่ะ จะได้คั่วง่ายๆ แล้วก็ผ่ามะนาวเป็นซีกๆไว้ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำพริกแดงมะเขือเทศลงไปคั่วก่อนนะคะ คั่วไปสักพักถึงจะใส่หอมแดงลงไปคั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ จนพริกแดงสุกแล้วก็มะเขือเทศสุกค่ะ หอมแดงด้วยค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ คั่วไปสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ มะเขือเทศเริ่มนิ่มแล้วค่ะ หอมแดงก็หอมแล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนำพริกแดงกับหอมแดงลงไปตำก่อนค่ะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปตำต่อค่ะ ปรุงรสได้แล้วค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ บีบมะนาวตามลงไปเลยค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวเค็มนิดๆค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีหั่นค่ะ อันนี้ตามแต่ชอบนะคะ มินชอบมินก็เลยใส่ค่ะ มันจะหอมๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินมาก